Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ เรามาดูความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในเดือนมีนาคมนี้กันค่ะ Six of Swords นะคะ Five of Cups แล้วก็ Two of Cups ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ จะมีความเท่าเทียมกันมากๆนะ หมายถึงว่าคุณมีความรักให้กับเขานะคะ เขาเองก็มีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนกัน เป็นเดือนที่เขาคนนั้นนะคะ รู้สึก ไม่ดีรู้สึกผิดต่อคุณเหมือนกันนะ คือแอนรู้สึกว่าถ้าคุณไม่เข้าใจกันนะคะ คือเขาก็มีความรู้สึกผิดต่อคุณ แล้วก็ถ้าห่างๆกันเนี่ย เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ มีความคิดถึงคุณมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมีอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของระยะทางนะ การเดินทางเนี่ย เขาก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณนะ มองว่าเรื่องระยะทางเนี่ยมันอาจจะเป็นอุปสรรค แต่ว่าเขาก็ยังอยากที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปกับคุณนะ ชาวธาตุไฟเดือนนี้คุณจะได้รู้ว่าความรักของคุณและเขานะคะ มีความเท่าเทียมกัน แล้วก็มีความรู้สึกที่เท่ากันนะ ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย เขาก็เสียใจ เขาก็ค่อนข้างคิดถึงคุณนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะ The World นะคะ Nine of Cups แล้วก็ King of Wands ถ้าคุณกำลังรอการสื่อสารอยู่นะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวธาตุไฟคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะ เขาจะมีการ take action นะ มีการ take action ที่ค่อนข้างใหญ่ เล่นใหญ่กับคุณเหมือนกันนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้สถานการณ์นะคะ มีความที่เขานิ่งอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ มากกว่าในเรื่องของความรักได้ แต่ว่าในเดือนเนี่ยจะมีการเข้าหาคุณในเรื่องของความรัก อาจจะมีการที่มาจีบมาหยอดคุณนะคะ หรือว่ามาแสดงออกทางความรักกับคุณ คุณจะเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยนะ หมายถึงว่า คุณจะเป็นความสุขของเขานะ ชาวธาตุไฟในเดือนนี้คุณเป็นความสุขของเขานะคะ เป็นคนที่เขาเนี่ยมี passion กับคุณมากๆเลยนะ แล้วก็เขาเนี่ยมีความจริงจังกับคุณมากๆเลยนะคะ แอนว่าในเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะมีความจริงจังมากยิ่งขึ้น จะมีการ take action ที่มีความจริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้ารอคอยการติดต่อสื่อสารนะคะ การเดินทาง การออกเดทเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวธาตุไฟในเดือนนี้เหมือนกันนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะได้ออกเดทนะคะ ท่องเที่ยวแล้วก็ได้ทำอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ดีขึ้น มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ มีความไม่เข้าใจกัน มีความตึงๆในความสัมพันธ์เนี่ย แอนว่าบรรยากาศในเดือนนี้จะดีขึ้นนะคะ ชาวธาตุไฟคุณเป็น คุณเป็นความสุขของเขาเลยนะ และแอนรู้สึกว่าในเดือนนี้จะมีการ take action นะคะ มีการแสดงออกในเรื่องของความรักหรือว่าแบบ จะมี passion ต่อกันนะถ้าการ take action นะคะ อาจจะเป็นอะไรที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้ มีการติดต่อสื่อสารนะคะ การ นัดพบเจออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวธาตุไฟ ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็น Ace of Cups ค่ะ Queen of Swords The Emperor แล้วก็ The Devil เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ความรักของคุณเนี่ย มีความมั่นคงนะมีความมั่นคง มีความจริงจังนะคะ มีความเด็ดขาด มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรดีๆนะคะ ในเรื่องของความรักร่วมกันนะ แอนมองว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของระยะทาง ได้นะคะสำหรับคนที่แบบคนไกลอะไรเงี้ย แต่ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้มีการติดต่อสื่อสารนัดเดทหรือนัดพบเจอกันนะคะ เป็นเดือนที่คุณและเขามีความรักให้กันและกันค่อนข้างเท่าเทียมเลยนะ แล้วก็แอนรู้สึกว่าเป็นเดือนที่คุณและเขาเนี่ยมี passion ต่อกัน แอนรู้สึกว่าคุณอยากที่จะใกล้ชิดกัน คือเขาอยากที่จะใกล้ชิดกับคุณนะคะ หรือสำหรับบางคนเนี่ยคือเขาคิดเรื่อง 18 บวกกับคุณด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ คือแอนรู้สึกว่าเป็นเดือนที่คุณและเขานะคะ มีความรู้สึกเท่ากัน มี passion ต่อกันนะคะ มีความจริงจังมากขึ้นในความสัมพันธ์ มีความหึงหวงนะคะ แต่อาจจะไม่ได้แสดงออกมาตรงๆนะคะ แล้วก็มีความที่ ติดกันและกัน เป็นเดือนที่คุณและเขามีความรัก หรือว่ามีการแสดงออกทางความรักที่ค่อนข้างตรงกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแอนขอดูเพิ่มเติมนะคะ ความรักของชาวธาตุไฟ เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่คุณและเขามีเคมีต่อกันมากๆเลยนะ คือมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ เป็นความสบายใจในความสัมพันธ์ จะรู้สึกมีความสุข รู้สึกสบายใจนะคะ ในความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ มี passion ต่อกัน มีเคมีที่เข้ากันได้ มีใจที่ตรงกัน มีความรู้สึกที่คล้ายคลึงกันนะคะ แอนมองว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไร เช่นในเรื่องของระยะทางนะคะ คืออุปสรรคอื่นๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย แอนมองว่าชาวธาตุไฟนะคะคุณและเขายังไปต่อด้วยกันอะยังอยู่เคียงข้างกันนะคะ เขาเองก็ยังอยู่เคียงข้างคุณ เขาอยากที่จะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณด้วยนะ หมายถึงอยากที่จะดูแลคุณนะคะ คอยดูแลคุณ คอยแบบ อยู่เคียงข้างคุณนะคะ เป็นความสบายใจให้กับคุณนะ คือแอนรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะรู้สึกได้เลยว่า คนคนนี้เขาก็อยู่เคียงข้างคุณนะคะ จะมีใจที่ตรงกันนะ มีความรู้สึกที่เหมือนกันเลยนะคะ การแสดงออกทางความรักเนี่ยก็จะค่อนข้างเท่าเทียมกัน เขานะคะจะทุ่มเทกับคุณมากๆนะแล้วก็ดูแลคุณอย่างดี มีความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์นะคะ มีการให้และรับที่เท่าเทียมกัน มีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆจากเขานะคะ จากคนรักของคุณหรือว่าคนที่อยู่ในใจของคุณนะ คือเขาจะทุ่มเทกับคุณมากๆอะคือสถานการณ์ก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงคะ แต่เดือนนี้จะดีขึ้น มีความหนักแน่น มีความมั่นคง มี passion ต่อกันนะคะ แต่ก็จะมีบ้างที่มีงอนๆกันอะจริงๆมีความรู้สึกที่ตรงกันนะคะ รู้สึกดีต่อกันทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะมีความน้อยใจกันได้นะคะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วคุณรู้สึกว่า เขามีผลกับใจคุณ เป็นเดือนที่คุณมีผล ต่อใจของกันและกัน ถ้ามีการแบบ action อะไรที่แบบ ทำให้รู้สึกไม่ดีนิดนึงก็คือก็จะมีความน้อยใจเกิดขึ้นแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ แต่ว่ามองว่าในเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างมีความสม่ำเสมอต่อกันนะคะ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีเลยนะ อาจจะมีงอนๆกันบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือคุณมั่นคงต่อกัน เดี๋ยวขอดูนะคะว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรความรักของชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟนะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้ออกเดทจริงๆนะ มีโอกาสจะได้ไปท่องเที่ยวนะคะ มีเรื่องของการสื่อสาร นัดพบเจอ การเดินทางนะคะ การ take action ในเรื่องของความรัก หรือว่าการแสดงออกนะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วคุณจะมีระยะที่พอดีกันด้วยนะ คือแอนรู้สึกว่าคุณจะมีพื้นที่ให้กันและกันนะคะ มีระยะของความสัมพันธ์เนี่ยที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับชาวธาตุไฟนะแอนมองว่าเป็นเดือนที่บรรยากาศความรักเนี่ย ค่อนข้างดีนะคะ มีความสบายใจ มีความพอดีนะคะ มี ระยะที่ดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกันด้วย ถ้าในตอนนี้นะคะ คุณยังมีระยะทางห่างไกลกันอยู่เนี่ย เขาก็ยังคอยติดตามนะคะ คอยส่อง คอยดู คอยรับรู้เรื่องราวของคุณอยู่ตลอดนะ คือแอนมองว่าบรรยากาศความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวออกเดทนะคะ พบเจอมีเรื่องของการสื่อสาร มีความสุขความสบายใจมากขึ้นนะคะ เป็นเดือนที่ความรักของชาวธาตุไฟค่อนข้างลงตัวเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ